สวัสดีครับ วันนี้น้องไม้ปั้นจะมาสอนวิธีทำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะมะม่วงหาวมะนาวโห่ดองนะครับ อันดับแรกครับ วัตถุดิบครับจะมีมะม่วงหาวมะนาวโห่สดๆจากสวนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกลือ2 ขีด แล้วก็น้ำตาล3 ขีดนะครับ แล้วก็น้ำสะอาดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาน้ำ มาใส่หม้อให้กะให้ว่าท่วมหัวมะม่วงหาวมะนาวโห่นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ หมดนะครับ ใส่เกลือ2 ขีด ใส่น้ำตาล3 ขีดครับ เสร็จแล้วก็นำไปต้ม ต้มแล้วก็เอามาพักเย็นแล้วหน้าจานจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้คือต้มสุกแล้วใช่ไหมครับต้มสุกแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น
ครับ ครับต้มสุกแล้วทิ้งไว้ให้เย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับประมาณ
ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะเอามะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ มาล้างครับ อันดับแรกครับ เตรียมน้ำใส่หม้อหรือใส่กระมังก็ได้นะครับ ต่อไปก็ เอาเกลือนะครับ เทใส่ เลยครับ
พอแล้วครับ เปิดน้ำใส่อีก
เปิดน้ำใส่อีกนิดนึงนะครับ ต่อไป ก็นำมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับเทลงไปให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ล้างนะครับ ล้างมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับ เกลือเนี่ยต้องคนให้เข้ากันนะครับ ถ้าคนไม่เข้ากับตัวน้ำนะครับ มันจะเป็นก้อนๆนะครับ ล้างนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะนำไปดองนะครับ พอล้างสะอาดแล้วนะครับ เราก็มาใส่ นี่นะครับ ใส่กระมังอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มีรูนะครับ จะเป็นกระมังปกติไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราต้อง
น้ำมันจะไม่ไหล
นำน้ำออกนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ออกมันจะดองไม่ได้นะครับ นี่ครับ
เร็วๆค่ะ
เอาออกให้หมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
พอเสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้
เราก็จะนำมะม่วงหาวมะนาวโห
ตอนนี้เสด็จน้ำแล้วเนาะ
เสด็จน้ำแล้วครับเราก็จะนำมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ
เสด็จน้ำแล้ว เอาถ้วยมาตักเอาถ้วยมาตักถ้วยมาตักถ้วยมาตักใส่ครับ
มากรอกใส่ ช่วยมาตักใส่ครับ นี่ครับ
อย่าให้มันหล่นอย่าให้มันหล่น
ครับ อย่าให้มันหล่น
ใส่ทีละนิดอย่าให้มันหล่นมือประคองไว้
เราต้องประคองไว้นะครับเดี๋ยวจะหล่นเหมือนเมื่อกี้
เดี๋ยวมันจะหล่น
นี้นะครับ กรอกใส่ให้เต็มเลยนะครับ
อันนี้เอาเฉพาะลูกดิบมันใช่ไหมครับ
ครับนำเอาเฉพาะลูกดิบนะครับเพราะว่า
เอาลูกดิบๆสดๆ
ครับ
เต็มเกือบเต็มหรือยัง
เกือบเต็มนะครับ
เหลือเว้นระยะนิดนึงใช่ไหมครับ
ครับต้องเว้นระยะนิดหนึ่ง
เสร็จแล้ว ก็เอา
ตักน้ำนะครับ
ตักน้ำใส่เลยครับทีนี้เป็นการดองธรรมชาติดองแบบบ้านนอกบ้านนอกเรา
ตักใส่ให้ท่วมเลยนะครับ
ตักใส่ให้ท่วมเลย
ตักใส่ให้ท่วมสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับก็จะนำฝากระปุกมาปิดเลยนะครับ
กระปุกควรจะเป็นกระปุกแก้ว
ควรจะเป็นกระปุก แบบนี้นะครับ
กระปุกแก้ว
แก้วแบบนี้นะครับ
เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
มาดูสิ
นี่ก็เป็นการดอง
เสร็จหรือยัง
มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ สำหรับวันนี้น้องไม้ปั้น ก็มาสอน ทำมะม่วงหาวมะนาวโห่ดองนะครับ ใครที่อยากติดตามน้องไม้ปั้นใครที่อยากดูวิธีทำอาหาร